ห้า อาหารแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปนั่ง time machine ไปดูว่าอีก สามสิบ ปีมนุษย์จะกินอะไรกัน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าอาหารมีวิวัฒนาการทุกยุคอีก สามสิบ ปีต่อจากนี้ไม่ว่ารูปแบบของอาหารจะเปลี่ยนไปแบบไหน ที่แน่ๆมันจะเปลี่ยนไปพร้อมๆกับสภาพอากาศของโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไปแบบไม่มีวันเหมือนเดิม เมื่อถึงวันนั้นแน่นอนว่าอาหารของเราจะเปลี่ยนไปมาดูกันว่าคนจากโลกอนาคตเขากินอะไรกันบ้าง เนื้อที่ทำจากพืชที่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เพราะจัดอยู่ในหมวดของอาหารมังสวิรัติที่ทุกคนคุ้นเคย แต่มันกำลังจะ up level ขึ้นเรื่อยๆ เพราะจะใช้เทคโนโลยีในการแต่งรส กลิ่น และเนื้อสัมผัสให้เหมือนกับเนื้อจริงๆ สัตว์ที่เพาะในห้องแลบเป็นการใช้ตัวอย่างเนื้อเยื่อของสัตว์เพียงไม่กี่เซลล์มาเพาะให้ได้เนื้อปริมาณหลายสิบตัน โดยเนื้อสัตว์ที่ได้จะช่วยลดการปนเปื้อนของแบคทีเรียต่างๆที่มาจากมูลสัตว์อาหารสามมิติมีการนำมาใช้จริงในอุตสาหกรรมอาหารแล้ว เช่นสำหรับเชฟที่สร้างอาหารรูปทรงเป็นรูปแปลกๆ หรือช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาการเคี้ยวอาหารเพื่อช่วยในการย่อย แมลงถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีในอนาคต อีกทั้งยังมีไขมัน วิตามิน ไฟเบอร์ และแร่ธาตุสูง นอกจากนี้แมลงยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าการเลี้ยงสัตว์ และสุดท้ายสาหร่ายที่สามารถเพาะได้ง่าย โตง่าย สารอาหารสูง สามารถเติบโตได้ในสระน้ำ เช่นเดียวกับปลา แต่มีต้นทุนการเพาะเลี้ยงที่ถูกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า